เขาว่าร่างกายทำให้จิตเศร้าหมองได้ใช่ไหม ไม่มีร่างกายก็ทำให้จิตเศร้าหมองได้ใช่ไหมล่ะ โมทนาเลย อ้าวทีละเล็กอ่ะแจกกันด้วย ไอ้หนู เออ นะ อ่ะเองนะ หมอ หมอว่ามีร่างกายแล้วทำให้จิตใจเศร้าหมองได้ไม่แปลกไม่มีร่างกายทำให้จิตใจเศร้าหมองได้มันแปลกไหมล่ะ
ก็ ขอโทษ ไม่ไม่มีร่างกายเหมือนกับไม่มีธาตุสี่เหมือนเทวดาใช่ไหม
อ่าอย่างนี้อย่างเรามีธาตุสี่อย่างนี้ร่างกายมันทำให้จิตเราเศร้าหมองนี่ไม่แปลก เพราะมันเป็นของหนัก
ครับ
มันไม่ได้โปร่งทุกวันทุกเวลาใช่ไหมล่ะ
ครับ
จิตมันก็ต้องมีหนักอาการหนักบ้าง แต่ไอ้ตอนไม่มีร่างกายอย่างนี้จิตใจกับเศร้าหมองนี่มันแปลกไหมล่ะหมอ
ครับ
อ่าธนานะจ๊ะแข็งแรงแข็งแรงนะ กลับเลยหรือ กลับเลยหรือไง อ้าวธนาบุญนะจ๊ะเออ ไอ้หนูเอ้ย ธนานะแข็งแรงแข็งแรงเถอะนะโยมนะ มาสองคนเลย ฮะ อ๋อ ครับเออ อ่า อ่าวัฒนาบุญ อ้าวไม่เป็นไรดีแล้ว อยู่แต่ปัจจุบันลูกนะ
ก็ เทวดาก็มีจิตเศร้าหมองได้เหมือนกันนะ
อืม
ถึงไม่มี ร่างกายหนักๆเหมือนเรา ถึงเวลาจุติก็เขาไม่สบายใจก็ต้องลงมา
อืม นั้นจิตเวลา เรามีความเข้าใจกระจ่างในขันธ์ห้าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เศร้าหมองนะ เออ พระอรหันต์ก็เศร้าหมองเป็นนะ อ้าว อ้าวอะไรล่ะ มันไม่ได้เศร้าหมองเพราะเหตุแห่งจิตนี่ มันเศร้าหมองเพราะสังขารร่างกายมันทำให้จิตมันหมอง อย่างหลวงพ่อเวลาป่วยหนักๆเข้านะหมอนะ จิตของท่านก็ไม่สามารถไปนิพพานได้ตรงสามวันหมองไหมล่ะ หมองหลวงพ่ออัสสชิก็หมอง นั้นบรรดาสังขารร่างกายเนี่ย ต่อให้จิตดวงนั้นจะเป็นพระอรหันต์แล้วก็ตามทีก็หมองได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าพระอรหันต์ผ่องใสตลอดเวลา อย่าไปคาดคิดแบบนั้นนะ มันต้องมองความจริงว่าจิตส่วนจิตกายส่วนกาย แต่เวลาร่างกายมันมันมีสภาพเสื่อมโทรมขึ้นมาเนี่ยจิตมันก็กระสับกระส่ายได้ แต่ความรู้มันไม่ได้เสื่อม แต่ความสุขของจิตมันเสื่อม อย่างนี้ แต่เวลาเราไม่มีร่างกายเนี่ยความรู้ของจิตมันยังไม่สมบูรณ์แบบ มันก็เลยเสื่อมจากความสุขง่าย ถูกไหมล่ะหมอนะ อย่างคนเป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้าเนี่ยความรู้มันยังไม่ถึงที่สุดอ่ะ คือยังรู้ไม่ครบ โอกาสเสื่อมจากความสุขมันก็เกิดขึ้นได้เร็วไหมล่ะก็เร็วในเวลาจิตมีความต้องการมีความทะเยอทะยานอยากนี่ว่ามันมีความกระสับกระส่ายปั๊บจิตมันหมองเลย จิตหมองก็ถึงเวลาเคลื่อน จุติ อย่างเงี้ย แต่ในความเป็นพระอริยสาวกในพระศาสนาสมมติว่าเป็นเป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ย ถ้าพระอรหันต์เป็น เป็นสภาพไม่มีร่างกายคำว่าเสื่อมก็ไม่มี ถ้ามีร่างกายขึ้นมาความดีท่านก็ไม่ได้เสื่อมแต่สังขารร่างกายมาทำให้จิตของท่านหมดความสุขมันเสื่อมจากความสุขได้ มันก็เหมือนกับว่าจิตมันมีอารมณ์เศร้าหมองแต่จริงๆจิตมันไม่ได้มีความเศร้าหมองเพราะตัวมันเอง แต่มันผลของการเสวยความสุขของจิตมันไม่มีให้เห็น เพราะมันไปเจอกับร่างกายที่มันหนัก มันบีบคั้น จิตมันก็เลยมีอารมณ์หนักขึ้นมาดูเหมือนว่ามันเศร้าหมองแต่จิตจิตจริงๆมันไม่ได้เศร้าหมอง งั้นถ้าเธอจะถือเอาว่า ร่างกายไม่มีแล้วก็ดีมันดีตรงที่จิตของเราเนี่ยมันรู้ครบ ถ้าจิตของเธอยังรู้ไม่ครบก็ไม่ดีไม่ว่าอยู่ที่ไหน ทำไงหมอรู้ครบ
ก็ตามเป็นพระอรหันต์
<laughs> อยากรู้ครบก็ต้องรู้ให้ครบ แต่รู้ไม่ครบก็จะรู้ครบยังไงอะ ภาษาไทย เออนะ ก็ต้องตามรู้ให้มันครบอ่ะเธอก็ต้องขยันรู้หน่อย แต่เธอขี้เกียจรู้เธอก็ไม่รู้ครบอ่ะ รู้ไหมขยันรู้ทำไงหมอ
ก็ต้องพยายามฟังฮะ เราปฏิบัติคิดฟังแล้วคิดปฏิบัติไปด้วย
มันต้องฟังบ่อยๆฟังคนที่เขารู้แล้ว เราจะได้รู้ตาม แต่เราคิดเองเราคิดไม่ออก อีกร้อยชาติก็คิดไม่ออก เนี่ยว่า วันนี้วันฟังคนที่เขารู้แล้วมันมันง่ายฟังเดี๋ยวเดียวเราก็คิดออก ต้องฟังบ่อยๆ ฟังแล้วก็พิจารณาตามไปนะ มันไม่ได้ของยากเพราะว่าเราอยู่กับคนที่เขารู้ครบแล้วมันง่าย แต่เราอยู่กับคนที่เขายังรู้ไม่ครบเราก็ไม่มีวันรู้ครบหรอก อีกนาน
ครับ
เนี่ยวิธีแก้ วิจิกิจฉา คือไม่อิจฉา เอาอิจฉาก็โง่ไปแล้ว มันต้องยินดี เออยินดีความรู้ของเขายินดีความดีของเขาแล้วก็ฟังเขาไง ฟังเขาแล้วก็คลายความสงสัยของเราได้ใช่ไหมล่ะ อย่างคนบางคนนะหมอ พูดตรงๆไม่ได้เหมือนสอน ก็จะไม่ชอบใจ เพราะเขาต้องการเพียงแค่ มีคนยืนยันว่าที่เขาทำน่ะถูก แค่นั้นแหละ หรือถ้าเราพูดเรื่องของเราไปตรงกับสิ่งที่เขาคิดเขาก็เริ่มมั่นใจในสิ่งที่เขาคิด อ่าหรือเวลาเราเราติติงแนะนำเขาไม่ฟังเราแล้วตอนเนี้ย แต่เมื่อเขาคลายอารมณ์ ตึงเครียดคลายเขาก็จะเอาเรื่องที่เราพูดเอาไปคิด คือมันจะไม่คิดตอนที่เราพูด มันเสีย ศักดิ์ศรี ไอ้นี่อย่างนี้ก็มีเขาเรียกคนมีมานะสูงนะนะไอ้ฟังอ่ะใครจะว่าอะไรจริงก็ไม่ฟัง แต่ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องนะรู้เรื่องแต่ไม่คิดตาม แต่เมื่อมาจบเรื่องเขาพูดแล้วเนี่ยเขาไปแล้วอ่ะพอเราว่างหน่อยถึงจะคิดในสิ่งที่เขาพูด เออจริงเขาพูดจริงวะ แหมแต่ต่อหน้าไม่เอานะ ต่อหน้าไม่ยอมรับไม่นับถือด้วย ไอ้เงี้ยคนมีมานะเป็นแบบนี้ สอนตรงๆไม่ได้ ด่าไปเหอะก็ไม่ฟัง คือไม่ยอมรับฟังตอนนั้นนะ แต่ว่าไอ้ที่ด่าไปไม่เสียหายแล้วแกไปเดี๋ยวแกไปคิดตอนหลัง อย่างนี้ก็มีหมอ หมอเป็นไงหมอเป็นแบบไหน
ผมผมฟังอย่างเดียวครับ
<laughs>
ไม่รู้ใครพูดดีผมฟังตลอด
ฟังตลอดเลย
ฟังตลอด
อ่า น่ารัก
เพราะนั้นหนังสือหนังสือบางเล่มที่เขาเขียนว่า ว่าไม่ดีลองดูซิมันไม่ดียังไงก็ต้องไปอ่าน ก็ต้องรู้ให้ดี
ปุจฉา
ก็เมื่อกี้ที่หลวงพี่พูดนะครับ แม้เทวดา เราเป็นเป็นเจ้าของปราสาทนะ มีลูกน้องเยอะแยะเลยครับพี่ฮะ หลวงพี่บอกว่า เทวดาน่ะจุติซะแล้ว ไม่มีหมดทั้งแม้กระทั่งปราสาทและแม้กระทั่งดอกไม้ อะไรทั้งหลายที่ปลูกไว้ตามปราสาทนะ แล้วอย่างนี้พี่ครับพวกบริวารจะไปอยู่ที่ไหนล่ะครับ จะไปอยู่ที่ไหนผมต้อง
ก็อยู่บ้านเขาสิ
บ้านเขาไม่มีครับพี่ฮะ
ไม่อยู่แล้วก็บ้านเราแล้ว บ้านเขาก็มี
แต่เขาก็ต้องอาศัยเรานะพี่นะเขา
เอา
เราเขา
บันหมายความว่าเวลาเราไปเนี่ยเขาก็จะมาหาเรา เขาจะคอยดูแลในสิ่งที่เป็นความสุขของเราแต่บ้านเขาก็มีหมอ
เขาแยกย้ายไปบ้านเขาใช่ไหม
อ้าวก็กลับบ้านเขาไป <laughs> เอาเหมือนอย่างเนี้ย ที่บ้านสบายใจ เวลาเย็นวันศุกร์เขาก็มากันแหละ คนโน้นมาคนนี้มาก็มาช่วยกัน ช่วยกันทำนู่นทำนี่ผมก็เบาแรงหน่อย
ครับ
เออเดี๋ยวมาเสร็จปุ๊บมันก็กลับไปหมด มันก็กลับบ้านมัน มันก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วมันก็กลับบ้านมันไป
แต่เทวดาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาไม่ได้ทำ วิหารทานไว้นะมันจะไปอยู่ตามไหนแล้วอยู่ลอยหรือลอยในอากาศเฉยๆครับ
ไม่ลอยหรอกหมอ หมอว่าเทวดาที่ไม่มีวิหารทานเนี่ย แล้วไปอยู่เป็นเทวดาไม่มีวิมานใช่ไหม หมอคิดว่างั้นใช่ไหมล่ะ
ครับไม่มีวิมานต้องไปอยู่กับคนที่ทำร่วมกันมา
อ่าก็มีไหมล่ะ
ก็ก็ก็มีกันที่เราอยู่ถ้าเราไม่อยู่
อ่าแล้วมีไหมล่ะ
ก็ก็มีที่เมื่อเราอยู่ใช่ไหมพี่ครับแต่ถ้าเราจากไปแล้วเขาก็เราเขาก็ไม่มีที่อยู่
เราไปแล้วเขาก็มีอานิสงส์ของเขาหมอ อานิสงส์ของเขาก็คือยินดี เขาก็ต้องมีของเขาอยู่ดีนั่นแหละ
หมายความอยู่ที่บ้านของเราบ้านเก่านั่นหรือไง
ไม่ใช่บ้านเก่าก็บ้านใหม่เขานั่นแหละหมอ
อ๋อครับครับนี่ส่ง ครับครับครับ
จะต้องกลับไปทวนกันใหม่ไปสวรรค์ใช่ไหมหมอ เดี๋ยวพาเที่ยวสวรรค์สักเจ็ดวัน
ทีนี้
เดี๋ยวก็กลับลงมา
ครับ ทีนี้เมื่อทุกคน เขาเกิดในครั้งเขาก็ยังไม่ได้จุติเนี่ย เราก็ เกิดไปเป็นเทวดาสมมติอย่างเงี้ย เขาจะมาลงกับเราอีกไหมฮะ
บริวารเนี่ยมันเอาแน่นอนไม่ได้หรอกหมอ
อ๋อ
แล้วแต่วาระ หมอว่าบริวารที่เกิดจาก ไม่ใช่จิตมีไหม
ไม่ชื่นจิตแล้ว
ไม่ใช่เกิดจากจิตมีไหมบริวาร เอ้ย
ก็ส่วนใหญ่ก็คนเป็นคนรู้จักกันหรือช่วยกันทำงานหรืออยู่ใกล้ชิดกัน
และที่ส่วนไม่ใหญ่ล่ะ
ก็อาจจะมีพวกคนอื่นชวนไปทำนองเนี้ย ก็จะ
อย่างนี้ผมยกตัวอย่าง อย่างของบางอย่างที่คนเขามี อภิญญาสมาบัติ เขาเสก ใบไม้ เสกหญ้า เสกอะไรปุ๊บแล้วก็เหวี่ยงไปปั๊บเป็นคนเป็นสัตว์ ผมถามว่าคนและสัตว์ที่แสดงให้เราเห็นมีจิตไหม
ไม่มี
ไม่มี
ครับ
แล้วมาจากไหน
เขาก็เป็นรูปร่างที่เราทำขึ้นชั่วคราวแล้วก็หายไป
ผมก็เลยถามว่าและถ้าบนสวรรค์เนี่ย หากว่าเรามีอานิสงส์ คือเป็นเทวดาหรือนางฟ้ามีอานิสงส์มีบริวารถ้าหากบริวารเหล่านั้นไม่ได้เกิดจากจิตล่ะมีไหม ถามหมออย่างเงี้ย มีไหมครับ
ก็มี
แล้วถ้าเราไปแล้วพวกนี้หายไหม
หายครับ
และที่เป็นบริวารที่หมายความว่าคำว่าบริวารอีกแบบนึงคือคนที่เขายินดี ในความดีของเราแล้วเขาไปเกิด เป็นเทวดานางฟ้าแต่อาศัยที่เขายังไม่มีวิมานแต่วิมานของเราเป็นรออยู่บนสวรรค์แล้วอ่ะเขาก็เลยไปอยู่ไปช่วยดูแลวิมานของเราไปก่อน อย่างนี้ก็มีใช่ไหมหมอ
ครับ
อ่า นั้นไอ้ตัวตัวของบริวารจริงๆกับตัวที่เกิดจากผลของการเสวยความสุขมันก็อีกแบบหนึ่ง
ครับ
นี่การที่เราไปไปเป็นเทวดาสมมติว่าไม่มีใครทำบุญร่วมกับเราเลย ไม่มีนะแต่เราเป็นเทวดาชั้นนิมมานรดี เนรมิตได้ สมมติเนี่ยหมอนะเอาผมทำคนเดียวผมไม่ยุ่งกับใครผมไม่ต้องการให้ใครทำกับผมใครร่วมกับผมผมด่าหมดเลย มึงไม่ต้องร่วมกับกูกูไม่เอากับมึง อย่างเงี้ยผมก็ทำคนเดียววิหารทานผมก็สร้างคนเดียวอะไรทำคนเดียวแต่ว่าก่อนตายผมทรงอภิญญาสมาบัติ แต่ตอนตายผมไม่ได้เข้าฌานตายผมก็ไปอยู่สวรรค์ชั้นนิมมานรดี ถ้าผมต้องการมีบริวารผมจะทำยังไง
ก็เนรมิต
อ่าไปแล้ว นั้นบริวารบางที่ก็ไม่ได้เกิดจากจิต เกิดจากอิทธิฤทธิบุญญาฤทธิ์ก็มี อย่างนั้นหมอ นั้นเราจะหายไปเขาก็จะหายตามเราไป แบบนี้ก็มีถูกไหมหมอ
ครับ
ไอ้ที่เราหายไปเขายังอยู่เขาเขาเขามี เขามีวิมานของเขามันอย่างเพื่อนว่านางวิสาขาฉันก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากโมทนาอย่างเดียว วิมานของท่านก็มี ที่อยู่ของท่านก็มีก็มีอย่างดีเหมือนกันเลย ก็ได้จากอานิสงส์จากการยินดีอย่างเดียว ก็ปรากฏผลได้เหมือนกัน แล้วเวลาท่านไปอยู่วิมานของท่านก็มีบริวารเหมือนกันแล้วบริวารของท่านมาจากไหนหมอ บริวารของเพื่อนพระนางวิสาขามาจากไหน
ก็ก็ท่านทำบุญไว้เขามีพรรคพวกทำ
ท่านทำคนเดียวท่านโมทนากับพระนางวิสาขาอยู่คนเดียวท่านไม่ได้ว่าเฮ้ยมึงโมทนากูด้วยไหมล่ะได้เป็นพวกพระนางวิสาขาด้วยกัน แล้วจะมีเป็นหมื่นเป็นแสนไหมล่ะที่เป็นหมื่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 นองค์หรือเป็นพันองค์จะมีขนาดนั้นไม่ใช่ไปตอนเรายังไม่ตายเนี่ย เออ เจเลยถามหมอมั่ง
ก็หนึ่งพวกมีฤทธิ์นองอันที่สองคือพวกที่ทำบุญมาร่วมกันนะต้องต้องมีพี่ครับ ของเก่าๆนะ
คือรายละเอียดเราคงมองไม่ครบหรอกนะ
ครับ
เราไม่ได้ไปอยู่บนสวงสวรรค์เรื่องจริงเป็นยังไงเราก็ตอบไม่หมดหรอก ที่พูดอาจจะไม่ถูกเลยก็ได้เพราะเราอยู่ในโลกมนุษย์ จริงบนสวงสวรรค์แบบไหนเราก็ไม่ชัดเจนนัก แต่มันสามารถพูดได้เฉพาะตาม คติ ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากผลของการทำ อย่างเราทำอะไรไว้ในความเป็นมนุษย์เนี่ยอย่างหมอบอกว่าเอาสร้างวิหารทานคุณก็ต้องมีวิมาน แล้วถ้าคุณไม่สร้างวิหารทานคุณจะเอาวิมานมาจากไหนแล้วเทวดาไม่มีวิมานจะอยู่ตรงไหนจะอยู่ยังไงใช่ไหมล่ะหมอหมอถามอย่างเงี้ย มันได้อย่างท่าน สุปฏิทิตะเทพบุตรละหมอ แล้ววิมานของท่านมาจากไหน หมอ ท่านไม่ทำบุญอะไรเลย ตอนที่เป็นมนุษย์อ่ะ ไม่ทำอะไรเลยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดลูกผิดเมียกินเหล้าเมายาพูดปดพูดเท็จเวลาพระเจ้าเสด็จมาก็ไม่ยกมือไหว้ ไม่เคยถวายทานไม่เคยฟังธรรมเวลาใครฟังธรรมก็แกล้งส่งเสียงกลบ แต่ทำไมเวลาตายด้วยอานิสงส์เพียงแค่นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าขอมาช่วยไปเป็นเทวดามีวิมานละหมอวิมานมาจากไหน หมอ มาจากไหน
อาจจะเป็นของชาติเก่าที่ทำ
แน่ โมได้นะ ไปได้ของชาติเก่า
แต่มันมีอันหลักการพี่ครับ ถ้าเราทำบุญไว้เยอะเป็นทำวิหารทานเนี่ย ยังไงไงก็ เรายังไม่สิ้นชีวิตเนี่ย ปราสาทมีปรากฏแล้วใช่ไหมบน
อันมีแน่ครับ
อ๋อมีแน่เอาผมเข้าใจแล้วครับ
มีแน่
แต่ว่าที่จะมีคนไปอยู่เนี่ย คงจะเข้าไม่ได้ใช่ไหม สมมติมีบ้านแล้วเราตัวเราไม่ไปหรือ
ไปกันสักเจ็ดวันไหมหมอ แล้วเรามาคุยกับญาติโยมอีกทีว่าเป็นยังไง บอกลาเจ้าวาดเลยว่าเจ็ดวัน นะผมไม่อยู่ผมจะไปกับหลวงพี่สมปองไปสวรรค์ เขียนใบลาเลย
แล้วแล้วนี่ที่ผมยังไม่ได้ถามพี่ยังมีอีกอันนึงพี่นะ
เอออะไร
ไอ้พวกที่เนรมิตไม่มีจิตก็นี่พวกที่มีจิตอะแล้วจะคุยกันได้ยังไงครับไปอยู่ด้วยกันรวมกัน
เอาของเนรมิตมันคุยกันได้เหมือนผมเสกคนมันจะคุยกับคนได้หรอ ไม่เห็นจะยากเลยหมอ เนี่ยมันเกินวิสัยเรื่องบางเรื่องมันเกินวิสัยที่จะเอาเหตุเอาผล
ครับอ๋อ
เออมันยากที่เราจะตอบแบบเหตุแบบผลได้หรอกเนอะเพราะว่า มันไม่สามารถที่จะบอกหลักเป็นเกณฑ์ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของอิทธิฤทธิ มันไม่มีเหตุมีผลรองรับอะไร
ครับอ๋อ
เหมือนเขาบอกคนสมัยก่อนสร้างหุ่นพยนต์อย่างสมัยหลวงปู่หลายองค์ที่ท่านสร้างหุ่นพยนต์ให้กับคนไว้เฝ้าบ้านเนี่ย หุ่นพยนต์เขาบอกไม่มีจิตใจเลยแต่ก็อยู่เฝ้าบ้านให้เราได้ ไม่แล้วเขาฟังคำสั่งเราได้เราพูดเขาก็ฟังเรา
อืม
เออแล้วเขาเป็นใครอ่ะ
ครับ
ไม่เป็นจิต แต่เกิดจากอิทธิฤทธิ เสกขึ้นมาเอาทำไมพูดกับเรารู้เรื่อง
ครับ
เราสั่งได้เขาก็ทำตามเราได้อะแปลกไหมล่ะ
ครับแปลกมาก
อันนั้นเลยสิครับเพราะว่า บางอย่างมันอธิบายให้ฟังไม่ได้มันเป็นปัจจตังเหมือนกันนะเรื่องเรื่องบางเรื่องมันเกินวิสัย คุยไปมันไม่จบอะทะเลาะกันแน่เลย บอกแล้วว่าถ้าไปสวรรค์ไปกันดีกว่าเจ็ดวันเดี๋ยวส่งหนังสือลาเจ้าวาดเลย